ทำเสร็จรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ ดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็อยู่ที่ Siam Loft Clinic ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ฟ้ามาทำโปรแกรมที่ชื่อว่า Laser Carbon peel ค่ะ ก็ที่เลือกที่จะทำโปรแกรมนี้นะคะ เพราะว่าคือมีหลุมสิวเยอะเป็นรอยดำรอยแดงอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะทำโปรแกรมนี้นะคะ ก็เพราะว่าเดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็สามารถเดินช้อปปิ้งต่อได้ด้วย แล้วก็ดูจาก ไอ จี นะคะ ก็คลินิกนี้ก็คือดูมีประสิทธิภาพก็เลยเลือกมาที่นี่ค่ะ ก็ตอนทำก็เสียงดังมากค่ะ แต่ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่เจ็บ แล้วก็ทำเสร็จรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ ดีมากค่ะ